Wanda. I'm not here to talk about Westview.
Then what are you here for?
I need your help.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาดูภาพยนตร์ชมภาพยนตร์ดูหนังนั่นแหละ
ครับ
เรื่อง
เอ่อ Doctor Strange นะครับ The Multiverse of Madness
อ่า
ต้องบอกต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามาดูนะครับผมพูดเลยว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ผมว่าทุกคนหาไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเราดูรอบแรก
อ่า อ่า
รอบแรกวันแรก
ว้า
ของในประเทศไทยนะเพราะกูตื่นเช้ามากเลย
เออ เพราะว่าวันนี้คือวันที่สี่พฤษภา
ครับ
ก็คือวันแรก
ถูกต้อง
ที่หนังเรื่องนี้
แล้วเราจะเดินไปไหนเราจะเดิน
และ
เข้านะฮะ
ไปไหนลูก
และรอบแรกด้วยนะ
ใช่
นะครับผมซึ่งตอนนี้ครับเราอยู่ที่ เอส เอฟ Cinema นะครับผมที่ Crystal Park รามอินทรานะครับผม
ใช่แล้ว
นะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกกันว่าเราจะมาอย่างที่ทุกคนรู้แหละว่าตอนนี้เรามีทำช่วง recap กันนะครับก็
ใช่
เดี๋ยวเราจะมา
ช่วงนี้เราก็จะมาเขาเรียกว่าอะไรนะ จะมาดูหนังแล้วก็รีวิวให้คนดูนะฮะแล้วก็นี่ก็เป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจเรื่องหนึ่งเออทุกคนน่าจะชอบหนังมาเวลอะไรอย่างงี้
ครับ ถูกต้อง ซึ่งผมว่าเรื่องนี้ผมว่าทุกคนก็ติดตามรอแล้วล่ะเพราะว่า
ใช่
อย่างที่ถ้าใครเป็นแบบเป็นแฟนๆมาเวลผมเชื่อไม่มีทางพลาดเรื่องนี้เพราะตั้งแต่อย่างเรื่องก่อนหน้านั้นอย่าง Spider-Man ที่เราเคยดูกันมานะครับผมผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆว่าไม่มีใคร
อืม เขาเรียกว่าพลาดไม่ได้นะ
โอ้โหไม่คนเป็นแฟนมาเวลไม่ไม่ควรพลาด
เออเพราะ เพราะว่าถือเป็นฟอร์มยักษ์อันหนึ่งของมาเวลเหมือนกันนะครับดูจาก
ครับผม
teaser ดูจากแบบตัวละครที่จะเข้ามาอะไรอย่างนี้ที่เขาคาดเดากันไปต่างๆนานาอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ไม่เอาจริงๆอ่ะเราว่าสิ่งที่หลายๆคนอยากดูเลยด้วยก็คือมันเหมือนเป็นการแบบเอ้ยก็เปิด phase ใหม่เพราะว่าหลังจากจบ Endgame นู่นนี่นั่นไป่อ่ะ
ใช
มันมันมัน
มันก็ยังไม่มีไงมันยังไม่มีการแบบ
มัน มันเหมือนมัน เขาเรียกว่าอะไรเราเราเหมือนเสียแบบฮีโร่ตัวหลักไปอ่ะเอาถ้าพูดกันง่ายๆเลยเนาะ
ใช่
นักแสดง gen เก่าฮีโร่ gen เก่าไปหมดแล้ว
มาหมดแล้ว
ครับ
พอมันมันนี้เราก็จะมาดูว่าในใน
นะครับ
gen ใหม่ๆใน phase ใหม่เนี่ยจะมีจะมีฮีโร่ตัวไหนบ้าง
อ่าในเฟสใหม่เนี่ยจะมีอะไรบ้าง
แล้วคือต้องบอกว่าตอนนี้เนื้อเรื่องเราไม่ได้รู้เลยเลยครับเพราะว่าอย่างที่เราดูมาคืออย่างตัว trailer ที่ดูมาคือไม่ได้บอกอะไรเราเลย
ใช่
บอกแหละแต่ไม่รู้ว่าจะออกหน้าไหนเพราะมาเวลชอบหลอกเรา
ไม่เชื่อแล้ว
ไม่เชื่อแล้ว
เชื่อเชื่อ teaser ไม่ได้นะฮะ
ที่โอ้โหมาเวลนี่ทำทำเราประจำนะครับโอเคนะครับอย่างที่เราบอกตอนนี้เราอยู่ที่โรง เอ เอฟ Cinema นะครับวันนี้เขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ครับ ก็คือถ้าเรามาดู Doctor Strange นะครับ The Multiverse of Madness นะครับผมทุกสองที่นั่งเนี่ยเขาจะเราจะได้โปสการ์ดครับผม
ครับ หืม อ้าวได้โปสการ์ดด้วย
โปสการ์ดจะมีให้สะสมทั้งหมดสามแบบด้วยกัน
อ๋อ
นี่แบบนี้แบบนี้
นี่
แบบนี้โอ้ยอ้อมีแบบ
นี่
อันนี้เป็นแบบแรกแต่ผมไม่รู้นะมีอีกแบบนึงเป็นไงเราได้แบบนี้มานะ
ใช
อ่
ฮะมันจะมีทั้
่
า
งหมดสามแบบ แล้วก็มีจำนวนจำกัดด้วย
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ใคร
นะฮะต้องรีบมาจับจอง
แล้วก็ยังไม่หมดใครที่เป็นสมาชิก เอส เอฟ Plus นะครับผม
อืม
เฮ้ย
เวลาซื้อบัตรเนี่ยปกติปกติเราซื้อบัตรจะเป็นตั๋วกระดาษธรรมดา
ครับ
ครับ
ใช่ไหมแต่รอบเนี้ยจะได้เป็นเป็น collectible ticket
อ๋อ เป็นแบบบัตรแข็งเหรอ
ก็ เป็นเป็นเป็นเหมือนเหมือนตัวหนังสมัยก่อนอ่ะมี
อ๋
อ่า
รอยปุ ไม่มีรอยปะ
อ
<laughs> รอยปุอะไรเลย
อ่า
รอยปะแล้วก็จะเป็นแบบ
อ๋อเห
ครับ
เป็นรูป Doctor Strange
รอ
อื
เออ ดีดีดีฮะ
ม
ใช่แล้วก็ยังไม่หมด
ครับ
อันนี้เป็นสิทธิพิเศษที่สุด
อันนี้คือสิทธิพิเศษที่สุดสำหรับคนที่ใช้
นี่นี่นี่
เอส เอฟ Plus เลย
นี่
เช
ครับผม
ด
ก็คือทุกสองที่นั่ง ถ้าเราซื้อตั๋วดูที่อ่า Sigma Cine Stadium นะครับผมก็รับไปเลยโปสเตอร์แผ่นขนาดนี้
ครับ
ซึ่งกระดาษดีว่ะ
จริงๆเขาเคลมเลยนะว่าว่าเป็นโปสเตอร์แบบกระดาษเดียวกับโปสเตอร์หนังอย่างเงี้ยที่
ใช่
อ๋อเหรอ
เขาแปะอ่ะเขาเคลมอย่างนั้นนะฮะเนี่ยเป็นกระดาษอย่างดี
นี่เหรอ นี่นี่คือแบบ
กระดาษดี
คือดูคือดูคือดูแผ่นนี่คือแผ่นเพราะโปสเตอร์ที่แบบนี้นะ
นี่ฮะอันนี้คืออันนี้คืออันนี้โปสการ์ด
ครับ
อันนี้เป็นโปสเตอร์นะครับดูความใหญ่
โปสเตอร์
ต่างกันนะฮะ
เพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าอยากดู
แค่เลือกดูลงที่ถูกต้องนะ
อยากดูใช่ดู DrStrange ก็มาดูที่ เอส เอฟ Cinema แล้วกันนะฮะขนาดนี้เลยสตี
แน่นอน
ดูดี
เฟนสเตนบอกรักนะ
เออจุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ นะฮะ
โอเค
นะครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังกันดีกว่าใกล้ถึงเวลาแล้วใช่ไหม
นะครับแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวมา
โอเค
recap กันให้ดูนะครับใครติดตามช่วงท้ายนะครับไงก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด
ได้เลย
subscribe พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสามคนนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปเด้อ โอเคหลังจากที่เราดูหนังจบแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
วันนี้เดี๋ยวเราจะมา recap กันนะครับกับ Doctor Strange Multiverse of Madness เนาะ
ครับ
ซึ่ง
ความรู้สึกแรกเป็นไง
ฟิน
เป็นการ
เราสำหรับเราเราฟินเพราะว่า
เออ สำหรับ
ตามตามเขาเรียกว่าตามหนังของตามหนังตามซีรีส์ของ
ครับ
Marvel Cinematic Universe อยู่แล้วครับ แล้วพอได้เห็น
ถูก
พอได้มาดูเรื่องนี้เราก็ ก็รู้สึกว่าเออมันมันก็มันก็สมกับที่รอ
อืม
อืมอืม
ก็คือพูดง่ายๆก็คือไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเลย
ที่บอกผมว่า
ยังมาตรฐานยังสูงอยู่นะมาเวล
อย่างที่บอกคืออย่างถ้าสมมุติต้องให้ผมรีวิวครับผมรู้สึกว่าพอหนังมันออกมาทำเป็นแนวเนี้ย
ครับ
มันทำให้หนังมันไปได้ไกลขึ้น
อ๋อใช
อืม
มันไปได้ไกลแบบที่เราคาดไม่ถึง
่ ซึ่งเรื่องเรื่องการเปลี่ยนแนวหนังพูดได้เพราะว่าทุกคนรู้แฟนหนังรู้หมดแล้วครับว่าเอ่อ Doctor Strange ภาคนี้เหมือนแบบ
ครับอืม
มีความเป็น horror มากขึ้นนะถ้าใครที่เคยดู
เออ
Doctor Strange
ครับ
ภาคแรกมา
ครับ
คนละเรื่อง
มันจะคนละเรื่องเลยเพราะแนวหนังคนละแนวเลย
ใช่ เพราะผมว่าอยู่ที่ผู้กำกับด้วยไหม
ใช่
อืม
ตัวผู้กำกับตัวแซมเรมี่
แซมไรมี่
เพราะว่าเขาก็ทำหนังแบบ
เขาทำหนัง
หนังแนวแนวเนี้ย
เออหนังแนวเนี้ยมาอยู่แล้ว
แล้วแล้วต้องบอกว่า
dark dark สยองขวัญ
นั่งคุยกับเฮียอยู่ว่าเนี่ยลายเส้นของแซมไรมี่มีฉากอันนี้ผมไม่ได้
ไอไอ
spoil มีฉากหนึ่งอ่ะถ้าทุกคนไปดูผมว่าจะเห็นแบบเดียวผมเนี่ย
ใช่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 
นั่นคือนั่นคือแบบ
นั่นคือแซม
เออพูด
character แซมไรมี่เลย
พูดไม่ได้ไปดู
เออไปดูไปดู
เหมือนเหมือนอารมณ์จอห์นวูอ่ะที่ต้องมีนกบิน
เออ
อารมณ์ประมาณนั้น
คือเราคือเราคือเราเห็นฉากนี้แล้วแบบเฮ้ยโคตรไรมี่เลยว่ะเออเออมันเหมือนเราเคยเห็นฉากอย่างเงี้ยมาก่อนอ่ะ
ที่มันคุ้นๆจังวะ เหมือนเห็น นะฮะ
แล้วไม่ได้มีน้อยด้วยนะถือว่ามีเยอะพอสมควรเลยนะข้างในเขาใส่แบบความเป็นตัวตนเขามา
ใช่ใช่ แบบ ความ
มัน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 เลยทำให้รู้สึกว่าแบบเอ้ยหนังหนังเขาเรียกว่า
ครับ
อือฮึ
อะไรหนังพวกหนังฮีโร่ดูมีมิติขึ้น
อ่
ใช
อืมไม่ได้แบบไม่ได้
า
่
แบบ ธรรมะชนะอธรรมแบบปกติแบบง่ายๆอะไรเงี้ยเออมันมันมีหลายแง่หลายแบบ
มันมีหลายแง่มุม แล้วตอนแรก
หลายวิธีการเล่า
ตอนแรกความรู้สึกเห็นที่เกมไปดูเรื่องนี้นะคือรู้สึกว่าก่อนเข้าไปดูผมคิดเลยว่าจะจะไม่คุยเพราะว่าจะจะโฟกัสว่าเนื้อเรื่องมันเนี่ยเพราะมันต้องปนกันแน่นอนแต่สรุปเนี่ย
สรุปดูออกมาเข้าใจไหม
เข้าใจสิ
อ๋อ
โอ้
ต้องบอกว่าในเรื่องเข้าใจง่าย
อ่าฮะ
ในเรื่องไม่ได้เล่าอะไรที่ซับซ้อน ถ้าตามในเรื่องไปก็เข้าใจจนจบเรื่องได้ไม่
แต่แต่
อืม
ไม่ได้แบบว่าปนมั่ว
ก็แต่
ไม่เข้าใจว่าต้องปนมั่วแน่เลย
อืมใช่ใช่ใช่
แต่แบบเออเล่าตรงไปตรงมาดี ตัวละคร
ครับ
เราเราเคยเห็นตัวละครว่ามันต้องมีฝั่ง ฝั่งที่ดีกับฝั่งที่ร้ายอะไรเงี้ย แต่เนี้ย
ครับ
ทุกตัวละครผมว่าอย่างน้อยก็มีเหตุผลในการที่เขาทำอย่างนั้น
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกว่าโหบางตัวละครผมว่าต้องควรโดน nerf พลัง เก่งเหลือเกิน
เก่งเก่ง
ไม่เก่งเกินไป
อืม
นะฮะ
เก่งจัดเก่งเกินครับ เก่งเกิน ต้องดูต่อ
ครับ
ผมว่าต้องดูต่อว่า ว่าหลังจากเนี้ยมันจะไปยังไง เพราะว่าตอนที่มันจบเรื่องมันก็โอ้โห ไปได้หลายทาง
ต้องบอกก่อนว่าเหมือนแบบมันคือการปูแบบ gen phase ใหม่ๆ
ปูเข้าเฟส ใหม่นะ
gen ใหม่ๆเลยนะจะได้เห็นตัวละครที่แบบ
อืม
ที่แบบเอ่อมากหน้าหลายตาขึ้นบางตัวเราอาจจะไม่เคยเห็น
ใช่
แต่แต่ผมว่าเขาน่าจะทำง่ายขึ้น
แล้วมันทำง่ายขึ้นตรงที่ว่า
เพราะว่ามันมี multi พอผมพูดได้นะเพราะมันมี multiverse
ใช่
มันทำให้
พูดได้พูดได้
เขาเรียกว่าเปิดเรื่องเปิดเรื่อง multiverse มาแล้ว
เปิดเรื่อง multiverse มา
คือเปิดให้แบบคุณผู้กำกับคนต่อไปจะมาทำง่าย คืออาจจะง่ายในเรื่องของการว่าไม่ต้องมานั่งผูกโยงว่าไอ้ตัวนี้
ทำ
มันต้องอ่า
มาเนี่ยนั่นจาก
แต่เราว่าในความง่ายมันมีความยากเว้ยก็คือโอเคมันมีอิสระในการแบบจับ
อืม
ใช
ตัวละครมาเจ่อกันได้ง่ายขึ้นก็จริงแต่เนื้อเรื่องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณต้องไม่ลืมนะว่าสมมติคุณผูกปมนี้ไว้อะมันก็ต้องอยู่ตลอดนะมันมันก็จะต้องแบบคิดหน้าคิดหลังดี
จะเอาใครมาอ่า ถูก ใช่ นี่คือนี่นี่คือปัญหาที่ผมคือจริงผมเคยไปฟังช่องอื่นมานะเขาบอกมันเป็นปัญหาของ Marvel เลยที่ว่าผู้กำกับคนไหนมาทำมันจะเจอเรื่องนี้เพราะมันคือมันเป็นเรื่องที่มันคล้องมาสรุปอย่างถ้าในเรื่องก็คืออย่างที่รู้ว่าอย่างไอ้ที่มันเกิดขึ้นเมื่อเมื่อนั้นคือห้าปีที่หายไปมันก็เห็นปะทุกคนต้องคิดเรื่องนี้ต่อผู้กำกับคนต่อไปเวลาทำเรื่องไหนก็ต้องคิดเรื่องนี้
ๆแต่เอาจริงๆแล้วว่า
ใช่ใช่มันต้องส่งต่อๆกัน
สตูดิโอเขามีเขาเรียกว่า
ผมว่าเขาคิดทั้งหมดแล้วล่ะ
เออมี base plan อยู่แล้วแหละผู้กำกับมาก็คือก็คือตามสไตล์ผู้กำกับประมาณนึงแล้วก็มี
อืมแต่ว่าก็ต้องมีโครงเรื่องหลักว่า
อ่าโครงเรื่องของหลักโครงโครงเรื่องหลักของค่ายอะไรประมาณนี้แต่แบบวันนี้เรากลับมาคุยกับอ่า
อืมอืม
Multiverse of Madness กันต่อ
อืม
mood หนังอะต่างจากภาคแรก
โอ้ก็อย่างที่
ต่าง
ใช่ mood หนังต่าง
ผู้กำกับเขาพูดแต่แรกว่ามันเป็นหนัง horror ป่ะ
ใช่เพลเลอร์
horror แบบ
ถ้าสำหรับเรามันคือ horror นะแต่ไม่รู้ว่าตอนเราไม่ได้ติดตามข่าวไงว่าแบบไอ้ตัวแซมไรมี่เขาได้ออกมาพูดไหมว่าแบบตัวหนังเขาจะเป็นยังไงอะไร
ครับ
เหมือน
อย่างเงี้ย
อืม
พูดถ้าถ้าไม่ถ้าจะไม่ผิดเหมือนพูดเราเคยดู
มันพูด มันพูดครับ
เออ
สัมภาษณ์อยู่
แล้วก็
เพราะว่าเพราะว่าเราดูแล้วก็รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะมันมี
มีความน่ากลัว
เออมีหลายอย่างที่แบบ
มีความแบบไม่ใช่แอคชั่นไม่ใช่ไม่ใช่แบบไม่ใช่แฟนตาซีเออ
เออ ไม่ใช่หนังฮีโร่มันไม่ใช่หนังฮีโร่ปกติอ่ะ
มันคือแบบ เชื่อแบบ
มันคือมันคือความแบบความกลัวเลยอะเหมือนเราดูหนังผีอ่ะ
เหมือน อารมณ์อารมณ์เดียวกับว่าถ้าใครเคยเล่น
อืม
Resident Evil ก็เหมือนเจอไอ้ตัวนั้นเดินตามตลอด
เราจะไม่ค่อยได้เห็น feel นี้ในหนัง Marvel สักเท่าไหร่ใน
ใช่
ครับ
ในหนัง Marvel มันทำให้แบบ พอเราไปนั่งดูอ่ะเราแบบเฮ้ย
อีกกลิ่นใหม่
เอ้ยสนุกว่ะดีว่ะ
อืมเป็น feel แบบแฟนตาซี horror อะไรประมาณนั้นน่ะ
เออเป็น fantasy horror จะแบบเออเออมัน
มันเป็นฮีโร่ horror มันไม่เคยเห็น
จาก เพราะว่าผมก็มันเราอย่างตัวเราก็มีความรู้สึกหลายๆครั้งนะที่แบบเออพอดูหนังมาเวลเราก็ดูมาเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ
มันก็จะแบบมีความชินความแบบอ๋อแนวนี้ภาพแนวนี้
อืมอืมใช่ใช่ใช่ มันจะเป็นแนวแบบใสๆหน่อยนะ
เล่าเรื่องประมาณนี้ แต่พอมาดู
อืม
Doctor Strange วันนี้คือแบบอ๋อโอ้โห
เออจริงๆจริงๆจริงๆถ้าทุกคนแบบได้ดู teaser ครบเกือบทุกตัวครับ
อ่าฮะ
คือตัวแรกอ่ะเราจะรู้สึกว่าเอ้ยก็เป็น DrStrange ปกตินี่ยังไม่มานะมันจะมามาช็อตที่ที่มันจะเป็นอันสองหรืออันสามนี่แหละที่มันจะเป็นช็อตที่มันทะลุเข้าไปในลูกตาของวันด้ารู้เลยว่าเฮ้ยภาคนี้ทำไมมันดู
อ่า อ่า ครับ เริ่ม เริ่มงง อ่า
dark จังวะแบบวันด้าแบบเลือดอาบหน้าที่เราเห็นกันใน
อ่า
teaser อะไรเงี้ยก็ก็เลยรู้สึกว่าเออภาคนี้มันเป็นภาคที่แบบรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรได้กลิ่นใหม่ๆของการเล่าเรื่องของมาเวลบ้าง
อืม อาจจะอาจจะเป็นอย่างนั้นคนจะไปดู Multiverse of Madness อ่ะจะรู้แล้วว่ามันมีจุดหนึ่งที่ทุกคนอยากมาเห็น
ครับ
ทุกคนที่เอ้ยตาม spoil ตามอะไรเยอะน่าจะเห็นแล้วแล้วก็อยากมาเห็นจริงผมว่าอาจจะเป็นแฟนเซลแบบเป็นนะ
อยาก The Illuminati The Illuminati
เป็นแฟนอยาก ดู เราไม่รู้ว่าเป็นใครบ้างแต่ผมเชื่อว่าแฟนๆมาเวลน่าจะน่าจะ
พอเดากันได้นะ
ชอบ ไม่แล้วไม่พอเดาได้แล้วก็น่าจะเซอร์ไพรส์
แต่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 ผมก็เดาไม่ออกนะ
เราไม่ออก
อ่าแค่เดาไม่ออกเหมือนกัน
เออก็ไม่รู้เหมือนกันรู้รู้แค่ว่าแบบรู้ก่อนก่อนดูตอนที่ดู teaser ว่าแบบเออมันคืออิลูมินาติแต่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วมันคือใครบ้าง
ว่า อ่า
อืม
เพราะเราก็ไม่ได้อ่านการ์ตูนอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
จะ ว่า ว่าเขาจะดึง character ไหนมาอยู่ใน Illuminati
ใช่ใช่
สำหรับ Doctor Strange นะครับ
ครับ
Multiverse of Madness
อืม
เรื่องย่อเป็นไงคุณนนทวุฒิ
ถ้าเรื่องย่อถ้าจะเล่าไม่ spoil นะคือเคนต้องนึก teaser ก่อนว่า teaser มันเล่าอะไรบ้าง
เรายากก็คือ
อืม
มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ Strange เนี่ยต้องเจอ something เกี่ยวกับการเขาเรียกว่าปัญหาเออ
การไปคล้องแวะ
ข้องแวะกับ
ไปคล้องแวะ
ข้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับ
เวลา
multiverse เกี่ยวกับไทม์ไลน์
เพราะ
อ่
ต่าง
ว่า
า
ถ้าสังเกตกันให้ดีๆ คือก่อน Doctor Strange เนี่ยที่เราดูเนี่ยก่อนหน้านั้นมันก็จะมีการที่เข้าไปยุ่งกับเส้นเวลาในทั้ง
ๆครับ
The Avengers สำหรับคนที่เคยดูนะ
ไปแหย่ม
อืม
อ่า
คนที่เคยดูมาทั้ง The Avengers ทั้งหลายๆเรื่องก็จะเออไปยุ่งกับเส้นเวลาเยอะแยะแล้วนี่เหมือนแบบภาคนี้ก็จะมาทำให้เห็นว่าผลกระทบของการไปยุ่งกับเส้นเวลาเนี่ยมันมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
สไปเดอร์แมนอีก ครับ อืม
อ่า
นี่คือน่าจะเป็นเรื่องย่อคร่าวๆของ Doctor Strange ในในภาคนี้
ใช่ ซึ่ง ระหว่างทางมันก็มีหลายๆอย่างที่มันเข้ามาทำให้ต้องตามแก้ปัญหาหรือเดินทางไปจัดการอะไรสักอย่าง
ใช่ใช่ ทุกการกระทำที่มันมีมีในเรื่องมันคือสิ่งที่ Strange ต้องไปตามแก้
ใช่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 
ใช่ใช่ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าตัวละครทุกตัวมีเหตุผลในการทำสิ่งสิ่งนั้นอันนี้คือพูดไม่ออกเพราะว่าเพราะพยายามนึก
อ่า
teaser เพราะ teaser แม่งไม่ได้อะไรให้เราเลย
ใช่
teaser รู้แค่ว่าเปิดมาว่ามี multiverse แต่ไม่ได้ให้อะไร
อืม
ผมว่าต้องไปตามดูกันเพราะว่าเนื้อเรื่องในเรื่องอาจจะเล่าดีๆสุดเลยเพราะว่านี่พยายามเล่าเรื่องย่อแต่ไม่รู้ว่ากลัว spoil ยังเลย
นั่นแหละเรื่องย่อมันก็จะเป็นอย่างมัน
ประมาณประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
มันจะเป็นอย่างที่เราว่าครับ
อืม
คือถ้าเล่าปุ๊บคือถ้าเล่าอีกแก๊กหนึ่งอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะพรวดออกหมดเลยนะครับผมอย่างที่บอกว่าอย่างถ้าใครเห็นใน
เส้นเรื่องอะไรเงี้ย เออ
teaser แล้วน่าจะเห็นว่ามีตัวละครตัวนึงชื่ออเมริกาชาเวสนะ
ครับ
ก็
คือถ้าใครดู teaser เนี่ยเดี๋ยวตัดให้ดูเลยมันคือตอนที่แบบเขาผ่ารถเมล์อ่ะ
นี่
เปรี้ยง
นี่ตรงนี้แน่นอน
แล้วก็แบบ กันเขาเรียกว่าอะไรช่วยอเมริกันชาเวสไว้
นะตัวนี้ก็
อันนี้
มารอดู
ต้องไป
ใช่
ตัวนี้มีสำคัญมารอดู
รอดู
ถือว่าถือว่าเป็นตัวสำคัญของเรื่อง
อืมฮึ
อืม
ตัวดำเนินเรื่องเลยไหม
ไม่ก็สเตนเป็นตัวดำเนินเรื่องสิ
ก็รู้ไงแต่ไม่มีเขาเรื่องก็ไม่เดินไง
เออ เออก็ถูกนั่นแหละฮะก็รู้สึกว่าเออก็ก็อย่างที่ทุกคนน่าจะแบบเคยทราบเคยอะไรกันมาก็คือชาเวสจะจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรวะ
นะครับ ครับ
มีบทบาทเยอะนะครับ
ครับ
อืม
ในเรื่องนี้พอสมควรพอๆกับพอๆกับวันด้ากับสเตนเลยนะสำหรับผมแล้ว
ใช่ แต่อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมดู Spider-Man มาก่อนผมรู้สึกว่าผมรู้สึกผมว้าวกับ Spider-Man มากกว่านะเพราะว่าเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งแรกที่เราเห็นการ merge ของ
สามสไปดี้
multiverse อะไรพวกนั้นแล้วพอมาเห็นนี่ก็โอเคมันก็ไม่ได้สบายแต่ถามว่าดีไหมดีนะ
อ่า แต่ว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราโตมากับสไปเดอร์แมนด้วยไหมเพราะว่า
ใช่
Marvel Cinematic เรื่องแรกๆที่ดูก็ก็ก็ดูสไปเดอร์แมนอะ
ครับ ใช่ใช่
ตั้งแต่ตอนนั้น
ก็แซมไรมี่ปะหนึ่งสองสาม
แซมไรมี่
กระแสอะไรดี
แซมไรมี่ปะหนึ่งสองสาม
แซมไรมี่ ใช่
สไปเดอร์แมนที่เราแบบผูกพันกัน
แต่ แต่โดยส่วนตัวนั่นแหละเราว่ามันมันคนละ
ดีแต่คิดว่า
อืม
Multiverse เองก็ดีบางยังเป็นแบบเป็นภาคที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหเออว่ะแม่งเดี๋ยวพอหลังจากหนังเรื่องเนี้ยไม่รู้แม่งจะไปทางไหนอีกแล้วแม่งดูแม่งจะไปไกลเรื่อยๆเลย
คือไปได้อีกเยอะอ่ะไปได้อีกเยอะมาก
จริงๆครับผมต้องไปติดตามดูผมว่าต้องไปติดตามดูเป็นเป็นผมว่าสนุกผมดูไปผมอินผมรู้สึกสนุกมาก
คนที่ไม่เคยเป็นแฟน Marvel
ผมว่า
ถ้าไปดูเฉพาะเนี่ยอาจจะงง
ผม
ไม่รู้เรื่อง
ผมว่างงผมว่างง
งงงงงเพราะว่าตัวละครหลายๆตัว
ต้อง
มันมาจากหลายๆเรื่อง
ใช่ครับผมว่าเราจะต้องไปดูก่อนหน้านั้นมาก่อนดีกว่า
คืออย่างที่เขาบอกอ่ะคือก่อนจะดูผมว่าต้องดู วันด้าวิชั่นที่เป็นตัวซีรีส์นะ
อืม
ดู Doctor Strange หนึ่งมาก่อน
เออ Doctor Strange หนึ่งวันด้าวิชั่นนะผมว่าแค่สองเรื่องนี้ก็อยู่
อืม
อ่าอ่า
ก็อยู่ก็อยู่
ใช่ก็อยู่
แต่ถ้าสมมุติจะต้องเข้ามาดูเลยอย่างที่ผมพูดไว้แต่ต้องเข้ามาดูเลยนะอาจจะงงกับตัวละครแต่ไม่งงในเรื่องแน่นอน
เราเราไม่ได้มาดูเพื่อจะติดตามอะไรสักอย่างแค่มาดูเอาสนุกอ่ะ
อ่ะเหมือนแบบต้องมาดูอ่าต้องมาดูแค่ว่าอ่า
เออ
ต้องมาดูเฉพาะภาคเนี้ย
เออเข้ามาดูไอ้ไอ้นักเวทเนี่ยมันเป็นตัวเอกเนี่ยมันจะต้องเจอกับอะไรซึ่งเขาสามารถเล่าได้สมบูรณ์แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรต้นกลางจบของเขาค่อนข้างค่อนข้างจะชัดเจนนะเอ้ยผมว่าถ้ามันจะงงอาจจะงงเรื่องแก๊กพูดเหน็บนู่นเหน็บนี่มันอาจจะเกี่ยวกับตัวอะไรที่มันเคยออกมาแล้วในมาเวลอะไร
ดูได้ อ่า อ่าถ้าไม่ดู
อืม
เงี้ย
เรื่องอาจจะงงตรงนี้
ใช่มันอาจจะแค่แค่ไม่ get เฉย
แต่นั่นแหละถ้าอยากดูเข้าใจเยอะว่าแต่ละตัวมันโผล่มายังไงดูต้องก็ต้องไปย้อนดู
ครับ
ๆใช
Marvel Cinematic
่
ต้องดูนะต้องดู
Universe แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนดูอยู่แล้ว
ดูอยู่แล้ว
หลายๆคนตามอยู่แล้วก็
ครับ
ส่วนใหญ่เนาะ
นั่นแหละครับผม Doctor Strange นะฮะ Multiverse of Madness วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์นะครับ
ครับผมติดตามนะครับผมแล้วถ้าดูให้ดีต้องไปดูที่
ก็จะ
เอส เอฟ Cinema นะครับผม
เย่ โอเคครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมพวกเรานะฮะ Kacha Brothers นะครับในวันนี้ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกับพวกเราใหม่ในครั้งหน้าว่าจะมาลงคลิปอะไรนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย
ครับ